สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็หลุดไปตั้งสามครั้งนะ หลุดสามเทปเลย อันนี้คือเทปที่สาม เออหลุดไปแค่สองนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม poke sageนะครับก็ ถ้าใครดูแล้วชอบนะครับ ก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับก็ เดี๋ยวเราแป๊บนึง โอเครับก่อนสี่สิบเพชร โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับเราเราอยู่ใน เอ่อ นะก็ รอรับของก่อน เรา ตอนนี้นะครับเราก็ พัฒนาร่าง เจ้าตัว ตอนนี้นะครับเพชรชามัน เจอแล้วนะครับจาก ร่างนี้ครับ ต่อไปนะครับผมจะทำให้มันกลายเป็นร่างนี้ครับ ไม่ใช่สิร่างนี้ครับ โอเคนะครับก็ เออกอรักผมนี่โหดกว่านะ นะฮะก็ อุ้ย
อะไรถุงเท้าลูก
อ่า เอ้ยยังไม่รู้ว่าให้ให้ใส่รองเท้าหรือเปล่าเอ้ยถุงเท้า นะ
ใส่ไปทะลุวะ
ครับ
ใส่เกลือบ่ใส่ถุงเท้าเสีย
ไม่รู้ แป๊บนึงนะครับ
มีอย่างลืมบ่
ไม่รู้
โอ้ยเอามีดไปบ่
ไม่ เอาไปทำไม
เอาดาบไปบ่ ดาบไงไปบ่ พายดาบบังแล้วจันไปบ่
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร
แต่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 หล่นเนาะ
<laughs>
ไอ้ฟัดแนมคอขาด ถอดคอคู่
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง โอเคขอโทษครับ <laughs> ไหนดูกัน อืม นี่เพื่อน ห้าคนแล้วนะครับเราก็ต้อง เก็บเพื่อนมาอีกห้าคนนะครับแต่ก่อนอื่น ผมไป ต่อสู้ก่อนนะครับผม ไป เริ่ม เอาใครดี วันนี้ก็โหด อะไรก็โหด อันนี้ก็ โหด ก็กดก็ได้
โทรศัพท์ไปเที่ยวไปดิ
ไม่ได้เอาไป อัดคลิปอยู่ เพราะว่าจะไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว นะ
ลง มืออย่างนี้ มันเห็นอยู่
แล้วผ้าพันคอ
คอก็อยู่ในกระเป๋าหมดแล้ว
โอเคครับขอ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับบ๊ายบาย